ชม Ford Next Gen หน้าใหม่ปัจจุบันนะครับ และบอกเลยว่าตัวด้านหน้าตัวนี้นะครับ ออกห้างป้ายแดงคือแพงมากๆนะครับ ราคาออกห้างตัวนี้อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ วันนี้เป็นรถมือสองราคาเหลือเพียงแค่ สี่แสนกว่าบาท หายไปจากป้ายแดง สองแสน บาทเลยนะครับ เลขไมล์แค่ สองหมื่น นะครับ เลขไมล์แค่ สองหมื่น นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ และวันนี้จะพามาชมออปชั่นความสวยและความเดิมตัวนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงวันนี้มาดูกันนะครับเลยเริ่มส่วนของกระจังหน้านะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนกระจังหน้ามาใหม่แล้วนะครับ เป็นกระจังหน้าสีดำนะครับโลโก้ Ford แบบนี้ใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีไฟนะครับสองโลโก้นะครับสามจุดด้านบนเลยนะครับ เวลาสตาร์ทหรือว่าเวลาเปิดนะครับกุญแจมันก็จะมีไฟขึ้นมานี่เลยนะครับ อันนี้คือจะมีไฟนะครับ แต่ว่าจะเห็นไม่ชัดหน่อยนี่ครับ อันนี้จะปิดนะครับ ล็อกรถ อ่านะครับปลดล็อกก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ และในส่วนของไฟตานะครับ ตัวนี้ยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับ นี่นะครับ บอกเลยว่าใหญ่มากและสวยมากพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ไฟหรี่ด้านข้างแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ และในส่วนของด้านข้างตัวนี้นะครับ ก็จะมีคิ้วล้อเล็กๆให้ทั้งสี่ล้อนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ และก็ยางนะครับ แล้วก็ขนาดล้อนะครับ มาในขนาด สองห้าห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับ นี่บอกเลยว่าสูงมากๆนะครับ ใหญ่มากนะครับตัวนี้ และมาดูในส่วนของด้านข้างนะครับ กระจกตัวนี้ก็จะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างแบบนี้นะครับ และตัวนี้จะเป็นตัวเทอร์โบนะครับ คือเครื่อง สองจุดศูนย์ เทอร์โบนะครับ บอกได้ว่า ใหญ่มากนะครับ ใหญ่กว่าตัวเดิมเยอะพอสมควรเลยนะครับ และมาดูในส่วนของภายในนะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาเปิดนะครับ ก็จะเป็นเปิดแบบนี้แล้วนะครับ จะไม่ใช่เปิดแบบนี้นะครับ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเปิดแบบใหม่นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ ปรับกระจกนะครับ ซ้ายขวานะครับ นี่เลยนะครับ ปรับหน้ากระจกซ้ายขวามองหลังนะครับ และตัวนี้ก็จะเป็นส่วนปรับระดับ ไฟตาไฟหน้านะครับ หรือว่าตัวนี้ก็จะเป็นปรับไฟเลขไมล์นะครับ ปรับหน้าไมล์ปัดหน้าปัดตัวนี้เลยนะครับ สามารถเลือกระดับได้ว่าจะเอาสว่างหรือว่าไม่สว่างนะครับ เลือกได้ปรับได้นะครับ และช่องแอร์ตัวนี้ก็ออกแบบดีไซน์มาใหม่ครับ ก็คือซึ่งออกแบบมาหรูมากๆนะครับ และในส่วนของภายในที่ออกมาให้ดีมากๆเช่นกันก็คือนี่เลยครับ หน้าจอตัวนี้เลยนะครับ Ford Ranger ให้มาใหญ่มากๆนะครับ ใหญ่ โอ้โห ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ และมาดูในส่วนของตัวนี้กันนะครับ อ่า สวยมากและใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ ระบายสีได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะว่าระบายสีได้จริงไหมนะครับ นี่นะครับ สตาร์ทเลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นสี่ร้อยห้า กิโล ห้าสิบเอ็ด กิโลนะครับ ตัวนี้พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction นะครับ นี่เลยนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเบาเสียงตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูในช่องโหมดนะครับ ตอนนี้เลยนะครับ มีเกมด้วยนะครับ นี่ครับ ระบายสีได้นะครับ นี่เลย อ้าวไปไหนละนะครับ นี่นะครับ ระบายสีได้นะครับ นี่เห็นไหมเขียนได้ปกติเลยนะครับ นี่ครับให้ลูกเล็กเด็กแดงเล่นได้ปกตินะครับ หรือว่าเวลาลูกที่ไม่อยู่เฉยๆนะครับ เข้ามาเล่นเกมตัวนี้ได้นะครับ นี่เลยเห็นไหมนะครับ นี่ครับเปลี่ยนสีได้ปกตินะครับ นี่ครับระบายสีได้นะครับ นี่เลยนะครับ อย่าบันทึกเนาะ <laughs> นะครับ และในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็ยังมีช่องเสียบ ยู เอส บี ด้วยนะครับ เสียบมี Type C ด้วย แล้วก็ช่อง ยู เอส บี ด้วยนะครับ รองรับระบบ สอง หัวได้เลยนะครับ สองสายได้ปกตินะครับ อันนี้ก็ช่องเปิดปิดแอร์นะครับ หรือว่าพัดตัวแอร์นะครับ หรือว่าจะเปิดตัวนี้ก็จะเป็นเปิดพัดลมนะครับ หรือว่าเปิด off ตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ปรับได้ สอง ระดับ สอง ที่นะครับ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็หน้าจออีกตัวหนึ่งนะครับ ก็สามารถปรับระดับได้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ แล้วก็หมุนหรือว่าจะหมุนตัวด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ ของแอร์นะครับ อยู่ที่เราสะดวกนะครับ นี่ครับ ปรับได้ทั้งสองแบบนะครับ ของเจ้า Ford Ranger ตัวนี้นะครับ แล้วก็กลับไปที่โหมดได้เหมือนเดิมนะครับ ย้อนกลับไปได้นะครับ ตัวนี้มีระบบวิทยุนะครับ โทรศัพท์ แล้วก็ระบบบลูทูธ แล้วก็ Apple CarPlay นะครับ Apple Auto ด้วยนะครับ แล้วก็คู่มีคู่มือการใช้รถด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ออปชันคือขนาดตัวเริ่มต้นยังให้ออปชันมาขนาดนี้นะครับ นี่ครับ หมวดหมู่ทุกอย่างมีให้ครบครับ นี่ครับ นี่เลยครับ มีให้หมดทุกอย่างนะครับ การดูแลระบบการบำรุงรักษารถนะครับ หรือว่าการขับขี่และการใช้งานนะครับ ภายนอกเบาะนั่งและระบบยืดเหนี่ยวนะครับ มีให้ครบนะครับ สามารถเลือกเข้ามาอ่านดูได้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ต้องมาดูตัวนี้ซื้อตัวนี้ได้เลยนะครับ และมาดูในส่วนของด้านหลังนะครับ หรือว่าในส่วนของภายในเนี่ย ช่องเก็บของก็มีจุกจิกนิดหน่อยนะครับ นี่เลยครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ นี่เลยนะครับ ส่วนด้านตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบหนังหุ้มหนังมาให้นะครับ จะไม่ใช่แบบหุ้มผ้านะครับ แล้วก็ลวดลายดีไซน์ตัวนี้ออกมาให้สวยๆมากนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ช่องเก็บของจุกจิกได้นิดหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็มีช่องเก็บสัมภาระได้เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ที่วางแก้วนะครับ วางได้สองระดับนะครับ นี่เลยนะครับ ก็ใส่นี้ได้นะครับ แล้วก็ช่องเก็บของภายในนะครับ ก็จะเป็นเก๊ะมีเก๊ะชั้นเดียวนะครับ แล้วก็ช่องใส่นิดหน่อยได้นะครับ ด้านบนตัวนี้นะครับผมสวยมากนะครับ ปกติไฟตาเราก็จะเปิดอยู่ด้านนี้นะครับ แต่ตัวนี้จะมีแค่ไฟเลี้ยวมาให้นะครับ ไฟตาเขาจะขยับมาอีกปุ่มหนึ่งก็คืออยู่ด้านล่างตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็ด้านข้างตัวนี้ก็ปัดปัดน้ำฝนนะครับ ปรับระดับได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าออกแบบมาใหม่ใหญ่พอสมควรนะครับ นั่งได้สบายๆเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีช่องเกสเสียบของให้นะครับ แล้วก็ช่องเสียบ power outlet ได้หนึ่งช่องนะครับ อยู่ด้านล่างตัวนี้นะครับ และในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นด้านล่างก็จะเป็นชุดแม่แรงนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็ชุดขันล้ออะไหล่นะครับ นี่ครับนะครับ นี่เลยนะครับ และรถคันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ ตัวหนึ่งเลยนะครับ ประหยัดจากป้ายแดงไป สองแสน บาทเลยนะครับ ราคาเหลือแค่ สี่แสนกว่าบาทนะครับ และตัวนี้แต่งเพิ่มเติมมาให้ก็คือจะมี roll bar นะครับ ยาวๆแบบนี้เลยนะครับ หรือว่าใครอยากได้ชุดแต่งก็ ขอหัวใจคอมเมนต์มาได้เลยว่าอยากได้ชุดแต่งนะครับ และในส่วนของด้านหลังนะครับ ตัวนี้เขาก็จะปักนะครับ เป็นโลโก้ Ranger แบบนี้เลยนะครับ ใหญ่มากนะครับ Ranger แล้วก็โลโก้เนี่ยใหญ่กว่าตัวเดิมเยอะมากๆนะครับ Ranger แบบนี้เลยนะครับ อยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ และก็มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ตัวนี้เขาจะออกแบบห้องเครื่องมาใหม่นะครับ เป็นแบบไหนมาดูกันนะครับ และที่เปิดฝากระโปรงนะครับ ปกติรุ่นก่อนๆจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ แต่ Ranger จะขยับไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นู่นเลยนะครับ เดี๋ยวไปฝั่งนู้นกัน นี่เลยครับ เจ้า Ford Ranger นะครับ เปลี่ยนที่เปิดฝากระโปรงมาอยู่ด้านซ้ายนะครับ ข้างผู้โดยสารนะครับ ข้างคนขับนะครับ นี่เลยครับ เปิดอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ที่เปิดฝาที่เปิดประตูก็เป็นแบบใหม่เหมือนกันนะครับ ก็กดตัวนี้นะครับ เวลาเปิด นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มาดูส่วนของ ด้านหน้านะครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวเนี้ย สวยมากนะครับ และใหญ่มากนะครับ อ่ะตัวนี้จะไม่มีโช้คให้นะครับ ตัวนี้ก็จะไม่มีโช้คให้เหมือนตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับ และก็จะไม่มีแผ่นกันความร้อนมาให้นะครับ และในส่วนของอีกตัวหนึ่งก็คือจะไม่มีฝาครอบเครื่องนะครับ แบบเป็น Ford นะครับ แต่ว่าจะมีเล็กๆให้ตัวนี้นะครับของตัวใหม่นะครับ และในส่วนของตัวนี้ด้านหน้าก็คือบอกเลยว่าเดิมทุกอย่างเดิมทุกจุดนะครับ รับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวผิวความไฟไหม้และกลับใหม่ ถ้ามีหรือตรวจเจอผมยินดีซื้อคืน หรือว่างวดหรือว่ารถมีปัญหาสามารถเอามาเปลี่ยนคันใหม่ได้นะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้ทักมาหาผมได้ที่ แอท เก้าเก้าเก้า จี นะครับ หรือว่าโทรมาที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เก้าสอง หนึ่งศูนย์เจ็ดสอง ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ